อันนี้เป็นเส้นทางวิภาวดีนะคะก็จะใช้บ่อยหน่อยในช่วงนี้เพราะว่า ทั้งไปส่งคุณลูกตอนไปโรงเรียนแล้วก็ ไป โยคะแล้วก็ไปเรียนลีลาศ ซึ่งใช้ถนนเส้นนี้ บ่อยมากวันหนึ่งบางวัน2รอบ ไปกลับ4รอบ <laughs> แล้วก็มันก็ขากลับอ่ะมันจะมาติดอีตรงเนี้ยค่ะกระจุกอีตรง เนี่ยหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกอะค่ะเพราะว่า มันจะเป็นศูนย์รวมระหว่าง มันสุดทางของอันนี้นะของ เส้นดินแดงนะคะแล้วก็ คนก็จะต่อออกไปทางด้านรามคำแหงนะทางดินแดงแล้วก็ไปนู่นพระรามเก้ารามคำแหงอะไรว่าไป แล้วก็พอเลี้ยวขวาก็เข้าไปในเมืองเข้าอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ก็จะมากระจุกอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนนะ เรียนโยคะเสร็จนะ ก็ต้องรีบกลับมาอยู่ตรงนี้ให้ทัน 4 โมงเย็น ก่อน 4 โมงครึ่งอ่ะไม่งั้นคือคุณยาวเลยนะ แต่ถ้าก่อน 4 โมงครึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสกลับถึงบ้านเร็ว เพราะว่าคุณจะติดอยู่ตรงนี้บางวันนะ2 ชั่วโมงนะจ๊ะ จัดเวลานะคะต้องจัดเวลา เราต้องนึกถึงว่าเราจะไปติดตรงไหน ถ้าเราอยากกลับบ้านเร็ว เพราะไม่อยากปวดฉี่ในรถนะคะช่วงนี้ พอเริ่มสูงวัย ก็อันฉุงอันฉี่ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนก็จะโอ้ห้องน้ำไม่สะอาดไม่เข้านะคะ ต้องกลับมาเข้าที่บ้านนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วโชคดีว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดนะที่ไหนก็ตาม ขณะเมืองจีนอะตอนแย่ๆดิฉันเคยไปนะคะซัวเถาค่ะซัวเถา เมื่อ ปีประมาณ35เนาะพ.ศ. 2535 35 36อะไรประมาณนั้นอะ20 ปีที่แล้วอะ โอ้โหห้องน้ำแบบว่า อะไรนะด้านหน้านะที่กั้นน่ะนะประตูอ่ะถ้าบ้านเราเป็นประตูใช่ไหมแต่ของเขาเป็นกั้นอ่ะเป็นไม้ครึ่งนึงอ่ะมองเข้ามาก็เห็นยิบด้านทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ <laughs> ส่วนไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงโถอ่ะมันไม่ได้เป็นโถนะมันเป็นร่อง มันเป็นร่องดินนะไอ้คือเหมือนร่องน้ำอ่ะต่อทุกห้องอะค่ะ แล้วพอใครราดก็ต่อมาเลยราดน้ำอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาจะใช้อึไปทำ ปุ๋ยอะค่ะปลูกผักอะไรพวกนั้นอะ โอ้โหแบบ ระทึกมากคือ ครั้งเดียว ไปอยู่กี่วันก็ไม่รู้อ่ะ นะไปเข้าห้องน้ำแบบนั้นนะครั้งเดียวแล้วก็ ไปอยู่ตอนนั้นอยู่หมู่บ้านที่ป๊าป๊าซื้อไว้เนาะแล้วเราก็จะมีคนข้างบ้านอ่ะเขาทำธุรกิจอ่ะแบบว่าช่วงนั้นจีนมันก็เริ่มเปิดประเทศอ่ะเนาะพวกญาติๆที่อยู่เมืองไทยอ่ะก็จะไปเยี่ยมไปเยียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน ประมาณเนี้ยค่ะแล้วดิฉันเขาทำธุรกิจแบบว่าเหมือนว่าไปเยี่ยมญาติแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปฝากเงี้ย ไปซื้อเอามอเตอร์ไซค์ข้ามซื้อมอเตอร์ไซค์ข้ามจากฮ่องกงไปฝากญาติอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นของฝากอ่ะ แต่ที่เขาทำเป็นธุรกิจไงก็คือโดยใช้คือเขาก็จะมีข้อจำกัดละมั้งว่าคนนึงได้1คันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ ชวน เพื่อนบ้านอ่ะ ดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะไปเที่ยวแล้วก็เหมือนเป็นธุรกิจอ่ะเหมือนเขาจ่ายค่าตั๋วให้ฟรีประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะตอนนั้นนะ ดิฉันก็ไปกับเขานะแต่ว่าบังเอิญดิฉันก็จะแบบว่า หัวแข็งหน่อยๆอ่ะแบบอีพวกทหารจีนแม่งมันก็ดุ ขู่เราปุ๊บขู่ฮูอะไรอย่างเงี้ยพูดอะไรก็แบบขู่ๆเราก็ไม่ชอบแล้วก็ทำหน้าอาจจะไปแสดงสีหน้าว่าแบบ เฮ้ยมึงพูดดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้ละมั้ง เขาก็ไม่พอใจเราเว้ย แล้วก็ เหมือนกับประมาณว่าแบบ ยึดบัตรเราอะเหมือนกับ ทำงานไม่สำเร็จอะเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นมันมีปัญหาที่ว่าจะเอาผ่านไปไม่ได้ เราก็เลยบอกว่าแก้ปัญหาด้วยการที่แบบว่าโอเคฉันจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเอง อย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนี้แหละดิฉันก็เป็นคนแบบว่า เงินไปแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะเงินนี่ใช้เก่งนะคะแต่หาไม่ค่อยเก่ง นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเล่าให้ฟังเรื่องห้องน้ำอ่ะนะแล้วเราก็ไปอยู่ มัน เป็นญาติเขาบ้างอยู่เป็นคอนโดอะค่ะก็จะแบบว่า ห้องเล็กๆนอนเตียง2ชั้น3ชั้นนะทีวีก็โน่นอยู่บนบนนู่นอยู่บนเพดานนู่นน่ะทีวี คือพื้นมันไม่มีที่วางไง นั่นแหละแล้วเราก็รู้สึกว่ารังเกียจห้องน้ำเขาอะเรารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ เราไปอึไอ้ตรงร่องน้ำระบายน้ำอะ เราไม่กล้านั่งส้วมอ่ะนึกออกไหม เรารู้สึกรังเกียจอ่ะ เราก็ไปนั่งเราก็อื้อตรงนั้นน่ะแล้วก็เอาไม้แยงแยงแยงเอาหาไอ้อะไรนะยาสีฟันเอ้ย แปรงสีฟันน่ะเขี่ยเขี่ยลงไปอะค่ะ แล้วร่องน้ำเขาก็ตันอ่ะแล้วก็รู้สึกเขาก็โวยวายกันใหญ่นะเราก็รู้สึกผิดมาก อีข้างบ้านนั้นมันไม่คุยกับเราเลยนะหลังจากนั้น <laughs> อีนี่ตัวปัญหา ไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะ ทำงานก็ไม่สำเร็จ แล้วแถมไปอึใส่ห้องใส่คอนโดเขาอีกนี้ นางไม่พูดกับดิฉันเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ชอบนางนะ นางก็เป็นคนแก่ แล้วก็เหมือนกับว่า ผัวอยู่บ้านน่ะ แล้วตัวเองไปเมืองจีนน่ะไปกับชู้อ่ะ คือ นางก็อายุ60กว่าแล้วนะ แต่ ผู้ใหญ่สมัยก่อนมันก็ไม่ได้ดูเด็กๆเหมือนทุกวันนี้ ขนาดนางดูแก่ขนาดแล้วนะ นางก็ยังมีชู้อ่ะ ดิฉันก็ไม่ชอบ เนาะ ก็ดีแล้วล่ะ ไม่ต้อง มาคุยกับฉันหรอก ฉันไม่ชอบคนแบบนี้อ่ะ มันไม่ดีอ่ะ โอเคเราไม่เกี่ยวกับเขาอ่ะ แต่เราไม่ชอบอ่ะ สิ่งที่เขาทำเราก็ไม่ยุ่ง เราก็ไม่อยากยุ่งอ่ะเนาะ แล้วยิ่งพอเจอปัญหาแบบนี้นะ คือเรารู้ที่เขาเป็นชู้เพราะว่าตอนไป ฮ่องกงนั่นแหละ คือก็รู้ว่าเอ้ยเขาเป็นแฟนกันนะ อ้าว แฟนอะไรวะ ผัวอยู่บ้าน ผัวนอนป่วยอยู่บ้านหรือไงนี่แหละค่ะ แต่คนเรามันก็แก่แล้วเปล่าวะ มันจะต้องมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรอ มันจะมีอารมณ์อะไรแบบนี้ด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือ เขาก็ไม่แก่มากหรอก แต่ว่าคือคนสมัยก่อนมันไม่เหมือนดิฉันนะคะ ดิฉันก็อาจจะ ดูไม่แก่เนาะ อันนี้ใครๆก็บอกนะ แต่เขาก็ดูแก่แล้วนะ ดู เขาก็อาจจะประมาณ60กว่าแหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มันไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้ เรื่องแบบนี้แล้วอะนะ ลูกก็โตกัน โอ้ ไม่ไหว คบบ่ได้ คบบ่ได้ นั่นแหละค่ะ ก็ดีแล้วที่เขาไม่มาคุยกับอีฉัน หลังจากนั้นก็ จบเกมนะคะ เพราะไม่เคยอะไรเลยค่ะ เดินผ่านก็ ไม่รู้สิ ไม่ค่อยอยากทักอะ เพราะว่า เหมือนเราไม่ respect เขาแล้วอะ คือเป็นคนที่ถ้าไม่ respect ก็ไม่อยากอะไรเลยนะ ไม่มีการแบบตีสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ หมายถึงว่า ไม่ตีสีหน้าแบบว่าเหมือนไม่มีอะไร เหมือน you โอเคอะ แต่ I ไม่โอเคกับ you อย่างเงี้ย I ไม่ทำอะ I ไม่โอเค I ก็ไม่โอเคเลย I จะไม่ยุ่งเลย เป็นคนแบบนี้ ไม่ชอบเป็นคนจะไปแบบ โอ้ แบบ ใจอย่าง ปากอย่างอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ชอบเลยด้วย ถ้าใครมาทำแบบนี้ด้วยก็จะไม่ชอบ คุณไม่ต้องมา คุยกับดิฉันก็ได้ ดิฉันไม่ได้อยากจะคุยกับคุณเหมือนกันในเมื่อ ถ้าคุณใจอย่างปากอย่างดิฉันไม่ชอบนะคะ คือดิฉันไม่คุยกับคุณน่ะ จะดีต่อชีวิตดิฉันมากกว่านะคะ เพราะดิฉันอาจจะไปพูดอะไรที่แรงๆกับคุณได้ เพราะว่า มันก็เป็นคนค่อนข้างปากกับใจตรงกันน่ะเนาะ ก็จะไม่ชอบคนที่ ไม่ชอบเสแสร้ง รำคาญอะ เป็นคนรำคาญคนเสแสร้งอะ คือรำคาญอะมันจะอะไรนักหนาวะ อยู่ก็ตรงๆไปตรงมาดีกว่ามันก็ อาจ จะดูไม่น่ารักนะแต่ว่าเป็นตรงไปตรงมาน่ะอาจจะดูไม่น่ารักแต่ว่า แต่ดิฉันไม่รำคาญคนแบบนั้นนะคนตรงไปตรงมา ฉันจะรำคาญคนที่ ปากหวานก้นเปรี้ยวปากว่าตาขยิบรับไม่ได้ ไม่ชอบ ขอไม่ เสวนาด้วยดีกว่านะ ขอบคุณที่ไม่มาเสวนาประมาณนี้ค่ะ โอเคเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อ ของคุณลูกชายนะคะนางกินเก่งมากนะบางวันนะถ้าคิดไปแล้วอ่ะกินเนื้อสัตว์อ่ะหมูไก่เนื้ออะไรหมูไก่อะไรกินเนื้อสัตว์อ่ะ ประมาณกิโลนึงนะต่อวันอ่ะกินเก่งมากเป็นคนที่กินเยอะมากอ่ะ แต่ก็ดีว่านางไม่อ้วนอ่ะนางจะออกไปทางสูงอะค่ะเพราะว่า ตอนเด็กๆก็ เด็กสองคนนี้ตัวสูงนะ ลูกสาวสูง เกือบ100เท่าไหร่นะ ก็สูงนะสูงเกือบเท่าพี่กับน้องเขาก็สูงเท่าๆกันนะส่วนไอ้ลูกชายวันก่อนมันบอกว่าสูง เกือบ180แล้ว นะซึ่งอายุ17 18มั้งเท่าไหร่ล่ะเกิดปี46อ่ะ ลูกสาวเกิดปี44อ่ะ44 54ลูกสาว19งั้นลูกชายก็17เขาก็ตัวสูงใหญ่กันดี เพราะว่าน่าจะเป็นเนื่องจาก ดื่มนมมั้ง ดื่มนมมากเยอะแล้วก็นอนเยอะ คือให้นอนเยอะเลย นะคะ ก็ดีนะมันก็ เห็นผลจริงๆอะเนาะ อันนี้คือพิสูจน์ได้เลยนะจากคุณลูกชายอันนี้เป็นบ้านพี่แหม่มสุริวิภานะ บ้านสามีเขาอะแต่ทำไมเขาประกาศขายอะรู้สึกเขาจะย้ายไปแล้วอะ แต่จริงๆซอยนี้น่าอยู่มากนะคะ เนี่ยบ้านซอยนี้แต่ว่ามันหลังๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรถผ่านเยอะเดี๋ยวเพราะว่ามันทะลุจากซอย2วิอะไรนะพหลโยธิน2หรือซอยกาญจนา แล้วก็มันทะลุไปได้หลายซอยเนี่ยออกซอย สายลมอ่ะพหลโยธิน8นะแล้วก็ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะออกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีกทีแล้วก็เลี้ยวก็จะไป อินธรรมระ4 มันออกได้หลายซอยอ่ะเขาก็คงจะรำคาญมั้งว่ามันมีรถผ่านเยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่ขวามือตึกนี่ใหญ่ๆเนี่ย เป็น เขาเรียกอะไรนะ ฤาษีลิงดำอ่ะลูกศิษย์เขาจะมา ทุกสิ้นเดือนมาที่นี่ กันเคยมาครั้งหนึ่งมานั่งสมาธิอ้อไม่ไหวคนเยอะ ก็เลยมาแค่ครั้งเดียวส่วนนี่อันนี้โรงเรียนเป่งประสิทธิ์นะซ้ายมือนี่ ขวามือเนี่ยตึกเนี่ยสวยมากแบบออกแบบ decorate ตึกได้ดีมากอ่ะเนี่ยสวยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็ เผื่อเรามีตังค์ซื้อตึก ซื้อเผื่อเราเมื่อวันใดมีเรามีตังค์ดีกว่าไม่เผื่อหรอก เรา ไปเอากางเกงดีกว่าวันนี้เราออกนอกเส้นทางนิดนึง เราจะไปซอย ทางโน้นฝั่งทางโน้นไปเอา เสื้อที่ลูกชายเอาไปเย็บให้ลูกชายดีกว่านี่วันนี้คือออกซอย8นะคะซอยสายลมนี่ สถานีโทรคมนาคม เวลาเข้าประมูลอะไรคลื่นอะไรต่างๆก็ที่นี่แหละไอทีวีวิทยุอะไรต่างๆเขาเรียกว่าซอยสายลมนะคะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ค่ะเรื่องเล่าระหว่างทางของ คุณป้าผู้มีสไตล์เป็นของตัวเอง สวัสดีค่ะแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะ